จัดให้ตามคำขอนายกใจดีสุดๆ บอกได้คำเดียวว่าเอาเงินไปใช้วันปีใหม่กันนะครับผม
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย
ก็สำหรับคนที่มีบัตรคนจนทุกคนนะครับ จะมีเงินโอนเข้าให้นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับข่าว สามทีวี อีกแล้วเช่นเคยนะครับ อันดับแรกไม่ขอรีรอหรือว่ารอช้านะครับ เข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผม ก็ขอถามกันเลยคำถามแรกนะครับ เงินพิเศษที่รัฐบาลให้อ่ะ เดือนละห้าร้อยอ่ะ เมื่อก่อนน่ะให้แค่ถึงเดือนธันวา ตอนนี้เขาให้เพิ่มสามเดือน พ่อแม่พี่น้องอยากจะได้เป็นเงินสดกดออกมาใช้ หรืออยากจะได้เป็นรูดซื้อสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ช่วยเม้นตอบคำถามใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็ บอกว่าอยากได้แบบไหนประเภทแบบไหนนะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้นายกหรือว่าทีมงานนะครับของรัฐบาลเขาผ่านมาเห็นนะครับ เพราะว่าเราทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ตอนนั้นที่ผมทำคลิปไปแล้วบอกว่าอยากได้เงินเพิ่มอีกสักเก้าเดือนหกเดือนก็ยังดีสามเดือนก็ยังดี ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ถึงทีมงานรัฐบาลนะครับ แต่ปรากฏว่าคลิปนี้ไปถึงทีมงานรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีมติเห็นชอบนะครับ นำเสนอนะครับผมได้พิเศษเพิ่มอีกสามเดือนนะครับ เดือนละห้าร้อยก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาไปใช้ในช่วงปีใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมกรากุมภามีนานะครับผม เดือนละห้าร้อยรูดซื้อสินค้ากระจายนะครับ แต่ประเด็นมันก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่า อ่า มันจะเป็นรูดซื้อสินค้าเลยครับ แต่มีพ่อแม่พี่น้องส่วนหนึ่งอยากได้เงินสดนะครับ แล้วก็บางส่วนก็อยากได้รูดซื้อสินค้านะครับ จึงเป็นข้อสงสัยและก็ถามมานะครับว่าอยากจะได้เงินสดหรือว่ารูดซื้อสินค้าให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เผื่อคนในรัฐบาลเข้าผ่านมาเห็นอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะบางคนจะบอกว่าผมขี้โม้หรือเปล่า เอาข่าวไหนมาพูด พูดไม่จริงหรือเปล่านะครับ ก็ทางไทยคู่ฟ้าสคบเลยนะเขาก็ออกมาแถลงนะครับ ถ้าผมพูดผิดไปก็ขออภัยนะครับ ลองรับชมคลิปดูนะครับผม ก็ขอเชิญรับชมคลิปดูได้เลยนะครับผม
ในขณะเดียวกันครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งปัจจุบันเนี่ยรับเดือนละห้าร้อยบาทนะครับเป็นระยะเวลาสามเดือนก็ให้ต่อเนื่องครับรับคนละห้าร้อยบาทต่อไปอีกสามเดือนเช่นกันตั้งแต่มกราคมถึงเดือนมีนาคมครับอันนี้เป็นสรุปสาระสำคัญที่คณะสบสได้พิจารณาเห็นชอบครับในวันนี้ครับทางสบสก็ได้มีมีมติเห็นชอบนะครับมาตรการคนละครึ่งระยะที่สองตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับโดยที่มีมาตรการมีรูปแบบดำเนินการเช่นเดียวกับระยะแรกนะครับโดยที่รัฐจะร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันนะครับโดยที่ระยะที่สองมีรายละเอียดที่สำคัญดังนี้ครับว่าจะมีการเปิดรับลงทะเบียนเพิ่มนะครับอีกห้าล้านคน นะครับในระยะเวลาที่ต้องใช้เงินเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับมกรากุมภามีนาในวงเงินของคนใหม่ห้าล้านคนนี่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนคนปัจจุบันนะครับสิบล้านคนก็ได้รับการขยายนะครับ สิทธิ์ไปอีกห้าร้อยบาทในระยะเวลาสามเดือนก็เป็น สามพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับจำนวนคนคือสิบล้านคนเหมือนเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการดำเนินการดังกล่าวนะครับจะต้องไปไปสู่การพิจารณาของคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาการใช้เงินกู้นะครับที่สภาพัฒน์และถึงจะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติหลักการเห็นชอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับในส่วนที่เป็นมาตรการ ระยะระยะที่สองนะครับคนละครึ่งระยะที่สอง
อ่า เป็นไงครับผม รับชมคลิปเสร็จแล้วนะครับผม ผมจับใจความอะไรไม่ได้นะครับ แต่ผมจับใจความได้อยู่สองอย่างคือคนละครึ่งแล้วก็บัตรคนจนนะครับ คนละครึ่งจะเปิดเฟสใหม่นะครับ ให้ลงทะเบียน ห้า ล้านคนนะครับ ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ จำนวน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับผม อ่า เราใช้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็รัฐบาลออกให้ครึ่งนึง แล้วก็ เราออกครึ่งนึงนะครับ ก็เป็น เจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อ่ะ ไม่ใช่ เจ็ดพัน สิ เราออกครึ่งนึง รัฐบาลออกครึ่งนึงนะครับ สำหรับคนที่ อ่า ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แล้วก็คนจนนะครับ จะได้เงินพิเศษเพิ่มอีก สาม เดือนนะครับ เดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ก็ขอขอบคุณรัฐบาลนะครับ ก็ดีใจนะครับ ที่มองเห็นประชาชนคนจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ทางทีมงานรัฐบาลให้คนจนไปก็แล้วกันนะครับผม ส่วนคนละครึ่งรายเก่าก็สามารถลงทะเบียนต่อได้เลยโดยการกดยืนยันสิทธิ์นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกรอกข้อมูลไปชิงอะไรสิทธิ์กับคนอื่นแล้วนะครับ ก็จะได้ สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ อันเก่า สามพัน อันใหม่ก็ ห้าร้อย นะครับผม ก็บวกเป็น สามพันห้าร้อย เหมือนคนใหม่นะ ก็ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ข่าวสามทีวีก็ต้องขอตัวนะครับผม บอกว่าถ้ามีข้อสงสัยมีคำถามอะไร ก็ต้องเม้นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะพลาดข่าวสารทีวี ข่าวสารดีๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้กดติดตามนะครับ ไม่ว่าเป็นคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดชาวนาเศรษฐกิจนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดสิทธิโอกาสนะครับ วันนี้ข่าวสามทีวีขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ